ทุกตำบล ทุกหมู่บ้าน ตามภารกิจแนวทางพัฒนาการเกษตรจังหวัดลำปาง แก่เจ้าหน้าที่ระดับอำเภอในวันนี้ กลุ่มแม่บ้านเกษตรกร กลุ่มยุวเกษตรกร และกลุ่มวิสาหกิจชุมชน บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมขอกราบเรียนเชิญท่านเกษตรจังหวัด ลำปางได้กล่าวเปิดการประชุมสัมมนาและกล่าว
ให้เกียรตินะครับกับทางสำนักงานเกษตรจังหวัดและสำนักงานสำนักงานเกษตรอำเภอนะครับด้วยดีส่งเสริมการเกษตร ที่เรียกว่า DW นะครับครั้งที่สองก็ถือเป็นการสรุปผลการผลสัมฤทธิ์ต่องาน อันจะส่งผลดีต่อเกษตรกรซึ่งเป็นลูกค้าหลัก ของ อาพวกเราทุกคน แล้วก็เพื่อจะให้บรรลุการประชุมสัมมนาเชิงปฏิบัติการเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรระดับอำเภอ DW ครั้งที่สองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบหกณ บัดนี้ครับ ครับก็ อันนี้ถือว่าเป็นการเปิดอย่างแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ต่างๆกันขึ้นมานะครับเพื่อนำความรู้ในการพัฒนาส่งเสริมการเกษตร นะครับแบบองค์รวมของจังหวัดลำปางต่อไป สิบหก ปีนี้ในการทำงานของพวกเรานั้นก็เห็นได้ว่าเราเพิ่งเริ่มได้รับการอนุมัติกันผมบอกท่านได้เลยนะฮะ ผมมาจากจังหวัดนนทบุรี สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว นะครับ แต่พอมาถึงที่นี่ปุ๊บเนี่ยเราก็เพิ่งได้เห็นว่าผู้ว่าได้เพิ่งอนุมัติโครงการมา แต่ทั้งนี้จะนำเรียนท่านทุกท่านนะครับ ขอความกรุณาท่านทุกท่านเลยโดยเฉพาะทางท่านเกษตรอำเภอต่างๆท่านจะต้องเร่งรัดการดำเนินการในการจัดอบรมสัมมนาให้เสร็จภายในไตรมาสที่สองหาว่ามันต้องเข้าระบบ ของไอ้ การเบิกจ่ายเงินนะฮะท่านต้องเอาตรงนั้นต้องรีบส่ง
สู่เกษตรสร้างสรรค์นะฮะพอคำว่าสู่เกษตรสร้างสรรค์ปุ๊บนี่เราก็มาคิดถึงว่าต้นทางของลำปางสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด และก็มีรองประธานสภาอีกสองท่าน และกำลังจัดสลาโซน ก็ขอใช้สถานที่นี้ได้นะครับโดยมีเงื่อนไขตามระเบียบของท้องถิ่นว่าว่าบางอย่างซื้อแล้วต้องทำลายเพราะมันเสีย อย่างนี้เป็นต้นเอาไปให้ผู้ต้องขังให้นักเรียนพระพี่น้องอสมช่วยกันบริโภคก็ยังไม่หมดกัดรับซื้อผลผลิตนะครับตั้งไว้ประมาณเบ็ดเสร็จแล้วก็จุดเจ็ดล้านบาทงบประมาณที่โดดเด่นขึ้นมาปีที่แล้วลงไปประมาณห้าแสนกล้ารอบบ้างไม่รอบบ้างเปอร์เซ็นต์ของรอบนี่ว่าอยู่ลำปางหลายอย่างเพราะฉะนั้นตอนอนาคตเราจะเป็นแลนด์โลจิสติกส์ด้านพลังงานแต่ก็สะดุดไปถ้าไม่มีการสานต่อแต่ตอนนี้เราจะเป็นแลนด์โลจิสติกส์เป็นท่าบกนะฮะเป็นท่าบกของสินค้าที่จะมาจาก อาร์ สาม เอ ลงมาเนี่ยและจะมาแวะที่ลำปางเพราะฉะนั้นลำปางจะเป็นศูนย์กลางของ โลกคนอ่านหกก็ไม่ว่ากันสามตัวนะฮะลำปางเพราะนั้นอันนี้คือความรู้ใหม่เพราะนั้นหนึ่ง Land Logistics ครับ ของลำปาง เวลว่าจะตั้งอยู่ข้างหลังนี่นะครับเป็นคลังสินค้าประมาณ สามสี่ร้อยไร่ผู้ว่าจองที่ไว้แล้ว อันที่สองนี่เป็น Clean Energy นะครับเป็น Clean Energy เป็นพลังงานที่ ที่สะอาดนะครับ Clean Energy พลังงานที่สะอาดเรา